นี่จะให้ดูบรรยากาศ ไปดูว่าระบบรักษาความปลอดภัยของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะอันนี้คือประตูทางเข้า ไปกันเลย ก่อนเข้า สวัสดีทุกคนมาเจอกันอีกแล้วในตอนนี้ช่อง JERY Channel วันนี้นะจ๊ะเราจะพาทุกคนเนี่ยไปอ่ารีวิวจะพาทุกคนเนี่ยไปดูรีวิวหอพักในมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครเนาะก็คือแบบเผื่อน้องๆปีหกสี่ หกห้าอะไรแบบนี้เขาอยากดู อันนี้หอนี้ก็เปิดได้ประมาณสองปีแล้วเนาะก็จะไปดูว่าบริเวณภายในอ่ะมีอะไรบ้างไปยังไงบ้างแล้วก็ไปดูกันเลย อันเนี้ยก็จะเป็นบริเวณโรงรถนะทุกคนจุรถได้เยอะอยู่นะ นี่ก็คือบริเวณโดยรอบ ข้างตรงนี้ก็จะเป็นโรงยิม ตรงนี้เป็นโรงยิม แล้วก็อันนี้เป็นโดมอเนกประสงค์เนาะ เอาไว้เอาไว้เวลาทำงาน และบริเวณข้างๆก็จะเป็นแบบที่ออกกำลังกายอะไรแบบเนี้ย ต่อไปเราก็จะไปดูข้างในกันเลย ทางตรงนี้เราก็สามารถเดินเข้าได้ ก็จะมีเวลาเปิดปิดเนาะประตูตรงนี้ โอเค มันก็จะเป็นโรงยาม แล้วก็ข้างในจะเป็นสำนักหอสำนักงานหอพัก แล้วพอเดินเข้ามาก็จะเป็นทางไปโรงอาหารนะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องคอมพิวเตอร์ก็คือเอาไว้ให้คนที่พักในหอในใช้บริการยืมเนาะ โอเค ทางเข้าก็จะมีห้องน้ำใดๆ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณของ อันนี้ก็คือบรรยากาศห้องน้ำในในโรงอาหารนะทุกคน จะเป็นประมาณนี้ สะอาดมากก็คืออุ้ยพุงออก ก็คือจะมีแม่บ้านเข้ามาทำความสะอาดตลอดประจำ นี่ ก็คือสะอาด นี่ดูพื้นเลยสำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาก็แนะนำเนาะมันก็ประหยัดแล้วก็สะอาดอะมีคนดูแลความสะอาดนั่นนี่นู่นความปลอดภัยเราก็จะไปดูกันเลยว่ามีอะไรยังไงในการขายของบ้าง
ดูไม่ได้
อันนี้ก็เป็นบริเวณโรงอาหารนะทุกคนก็ คนสามารถนั่งได้เยอะอยู่นะ มันก็ค่อนข้างที่จะกว้างปะแล้วบริเวณทางออกทางเข้าก็จะมีโต๊ะรปภอันนี้ก็จะเป็นที่แบบเวลามีคนส่งของมาอะไรแบบนี้เนาะ ตรงทางเข้าก็จะมีโต๊ะรปภมา นี่ก็คือเวลารถจะเอารถเข้ารถออกก็ต้องแลกบัตรเนาะ เข้ามาก็ฟีลแบบเป็นบ้านทุกคน อันนี้จะเป็นที่ทิ้งขยะ นี่ บริเวณตรงนี้อาคารตรงนี้ นี่ อาคารตรงนี้จะเป็นที่พักของบุคลากรเนาะ ก็เป็นของอาจารย์หรือว่าบุคคลภายนอกที่เข้ามาเช่าอยู่อะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แหละ พอมาตึกที่สองก็คือจะอยู่ลึกๆข้างในนะทุกคน อันนี้จะเป็นของนักศึกษา นี่ ก็คือสวยนะ ตึกนี้ก็คือเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อปีที่แล้วอ่ะ รุ่นรุ่นของเจ๊จะเป็นรุ่นที่สองในการขึ้นอยู่ก็คือได้อยู่หอใหม่เลยเนาะ บ๊ายบาย ทางนั้นจะเป็นหอพักหญิงเนาะ คือเขาจะแบ่งกัน อันนั้นเป็นหอพักหญิง และโซนตรงกลางจะเป็นที่จอดรถจักรยาน แล้วก็เป็นรถของศูนย์ ดี เอส เอส เนาะ ก็คือคนที่เขา พิการเนาะ คนที่เป็น บกพร่อง นี่ จะเป็นที่จอดรถ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณตึกของหอชาย นี่ นี่ก็คือรถเวลาที่แบบประมาณช่วง ของทุกวันเนาะก็สามารถเอารถมาจอดตรงนี้ได้ก็คือ รถจอดได้ถึงสองทุ่มแล้วก็ต้องเอาออกไป นี่หอพักใน นี่จะให้ดูบรรยากาศ ก็มีประมาณสี่ชั้นตอนเนี้ย ถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนที่แบบจะขึ้นมาปีหกสี่เนาะจะมาอยู่ที่นี่ ก็คือตอนนี้ก็คือจะว่างชั้นสี่อ่ะ ชั้นสี่ก็ยังไม่มีคน ชั้นสามก็กำลังจะเต็มแล้วมั้ง แต่ว่าก็ยังไม่เต็มเนาะ มามาอยู่เป็นครอบครัวกันเกรา นะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูว่าระบบรักษาความปลอดภัยของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะ อันนี้คือประตูทางเข้า ไปกันเลย ก่อน ก่อนที่จะเข้าหอทุกครั้งนะคุณ ทุกคนก็คือจะมีระบบรักษาความปลอดภัยก็คือจะไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าก็คือด้วยการสแกนลายนิ้วมือ ก็จะสามารถเข้าได้แล้ว ชึบ อ่า บริเวณโถงก็จะเป็นที่ว่างให้แบบให้นักศึกษามาพักทำงานอะไรแบบนี้เนาะ นี่ อันนี้ชั้นข้างล่างจะเป็นห้องห้องแอร์ ชั้นสองขึ้นไปจะเป็นห้องพัดลม เทอมหน้าเนี่ยเจ๊ก็จะย้ายลงมาห้องแอร์ละ นี่ ดูพื้น สะอาดมาก อยู่ชั้นสอง ก็คือทุกชั้นเนี่ยจะมีพื้นที่ว่างให้สำหรับนักศึกษาทุกคนเลยนะ นี่จ้า นี่ สามารถมานั่งทำงานทำอะไรก็ได้ หอของเราเนี่ยจะมีแม่บ้านทำความสะอาดแทบทุกอาทิตย์อะทุกคน ทุกวันเลยด้วยซ้ำเห็นทุกวันเลย อ่ะ ต่อไปจะพาไปดูห้องว่าข้างในห้องเป็นยังไงบ้าง ห้องเราอยู่ห้องสองสามศูนย์ จะถึงแล้วแป๊บหนึ่ง ถึงแล้วนี่ไง ชิง อันดับแรกเมื่อเราเข้ามาถึงในห้องแล้ว เป็นกฎหลักของของหอนะคือแบบเวลาที่เราออกจากห้องหรืออะไรแบบเนี้ย ให้เราสับสวิตช์ลงทุกครั้ง เวลาเข้ามาเราก็สับสวิตช์ขึ้น เนาะโอเค อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นรองเท้าเนาะ ในห้องห้องหนึ่งสิ่งที่เขาเตรียมไว้ให้เราก็คือชั้นรองเท้าที่รีดผ้า อันนี้ก็จะเป็นตะกร้าผ้าเนาะ ขอเซ็นเซอร์นิดนึง อ่ะ ก็จะเป็นตู้แบบนี้ ตู้ให้หนึ่งตู้เนาะ อันนี้ของเพื่อนนนท์เพื่อนนนท์ตอนนี้ออกไปทำงานออกไปทำธุระเนาะ นี่ข้างบนแกจะเปิดเป็นมินิมาร์ทนะทุกคน อ่ะ นี่ จะมีให้ประมาณสามล็อกก็คือห้องหนึ่งจะอยู่ประมาณสามคนเนาะทุกคน อืม อันนี้จะเป็นตู้ของเจ๊เอง <laughs> รกเนาะ ก็คือเอาไว้ทำงานนั่นนี่โน่นเขียน นี่โน่นนั่นติดเนาะนี่ อันนี้จะเป็นตู้อีกสองตู้เนี่ยให้ดูเลย นี่เลย เนาะ อันนี้ก็จะเป็นป้ายที่เวลาไปออกงานเนาะ ออกค่ายออกอะไรก็เก็บป้ายมาของเจ๊เองแหละ ต่อมาเราจะพาทุกคนมาดูห้องน้ำนะทุกคน เปิดไฟก่อนแป๊บนึง โอเค นี่ก็คือเป็นห้องน้ำของเราเนาะ ห้องน้ำที่เขาจัดหาไว้ให้ จัดทำไว้ให้ จะมีประมาณนี้ก็คือ นี่ก็พวก สิ่งของเครื่องใช้ใดๆ อันนี้ก็จะเป็นน้ำที่อาบน้ำห้องอาบน้ำก็คือเขาจะแยกนะทุกคนแยกออกเป็นห้องเป็นห้องอ่ะ เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ อืม มีข้างในก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ดีเลยแหละ เนาะ อืม จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ นี่เลยจ้า ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยเด้อ อ่า เมื่อดูครบแล้ว เราก็ออกมาแล้วก็ปิดไฟ อ่า โอเค นี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็น บริเวณเตียงนอนของเราเนาะทุกคน ในเตียงของเราเนี่ยจะมีประมาณสามเตียงเนาะ ที่เขามีให้ก็คืออยู่สามคนน่ะ แต่ว่าเจ้ยน่ะอยู่สองคนกับเพื่อน ก็คือเพื่อนก็คือนนท์นั่นแหละ นนท์มันไม่อยู่ตอนนี้เนาะ มันออกไปทำงานมัน ก็จะมีผ้าม่าน เปิดออกก็คือสว่างเลยทุกคน วิวข้างนอกก็โอเคนะ เดี๋ยว จะพาทุกคนออกไปดูเนาะ วิวข้างนอกจะอยู่ชั้นสองออกมาก็จะเป็นวิวดีๆ จะเป็นประตูมุงลวดด้วยนะ แบบว่าไม่ให้อะไรเข้าด้วย บรรยากาศคือดีนี่จะมีที่แขวนผ้าให้ด้วย นี่ ข้างนอกก็กว้างนะทุกคน วิวข้างนอกเห็นไหม สวยไหม อ่า หอใหม่เลย เนี่ย ดูวิวสิ สวยมาก อืม แล้วต่อมาเราก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดู พอเราดูเตียงเสร็จแล้ว เตียงก็คือเขาจะแยกเนาะ มันไม่เหมือนที่อื่นอันเนี้ย ปกติทุกที่อื่นใช่ป่ะ มออื่นเขาจะเป็น เตียงสามอันสูงๆเรียงกันใช่ป่ะล่ะ อยู่หลายคน ก็อันนี้ก็คือเขาแยกให้อย่างดีเลยนะ ก็ต้องถ้าเกิดว่ารกก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ <laughs> อ่ะต่อไปเราจะพาทุกคนมาดูนี่ ก็คือเขาจะมีตู้ให้ด้วยนี่ ตู้ ตู้เนี่ยจะเป็นสามอัน เนี่ย อันนั้นทางนั้นสอง แล้วก็จะมีโต๊ะเขียนงานเนาะ นี่ โต๊ะเขียนงานสามล็อกก็คือสามคน โอเค แต่ว่าอันนี้ก็อาจจะรกนิดนึงเนาะ ตามสภาพแหละจ้ะ อันนี้จะเป็นของเจ้เองก็คือรกกว่าเพื่อนใดๆ มันมีสองตู้ตรงนี้ ก็จะเปิดให้ดูว่าตู้เนี่ยมันเป็นยังไง ก็คือตู้ก็เหมือนแบบตู้แต่งตัวปกติเนี่ยทุกคน อันนี้มันก็โดนโดนยึดโดยเจนแล้วแหละ แต่ว่าเทอมหน้าก็จะย้ายลงไปข้างนอกข้างล่างแล้ว นี่ก็จะเป็นตู้กระจกแบบนี้ โอเคไหม อืม นี่จ้า แล้วข้างบนก็จะเป็นที่เก็บของอีกที่นึง เดี๋ยวเปิดให้ดู กว้างอยู่นะ เห็นไหม อันนี้เปิดเป็น อัลต้าวายอาจจะดูเหมือนไม่ใหญ่แต่มันกว้างมากเลยนะทุกคนเนี่ย เป็นสามชั้นอะ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็จะมีนี่มีล็อกเกอร์ ก็เรียกล็อกเกอร์แหละเนาะ ใช่ เรียกมีล็อกเกอร์ให้สามอันน่ะ สองอัน ไม่ใช่สามอัน แล้วบริเวณที่เราใช้เป็นที่เขียนหนังสือเขามีไฟให้ทุกอันนะทุกคนเนี่ย เห็นไหม จะมีไฟอยู่บนนี้ เปิดสว่าง นั่น เขียนงานได้สบายเลยแหละ ถ้าแบบน้องคนไหนเนาะที่อยู่หกสี่อ่ะ อันนี้ก็แนะนำ ถ้าแบบว่าอยากช่วยลดภาระผู้ปกครองอะเนาะ อันนี้บอกเลยว่าหอในของเราเนี่ยช่วยได้เยอะจริงๆนะ ประหยัดห้อง ห้องพัดลมเนี่ยประมาณเทอมละ สามพันห้าร้อย ห้องแอร์เนี่ยประมาณ สี่พันห้าร้อย ประมาณนี้ทุกคน สามพันห้าร้อย อันนี้ก็คือยังไม่รวมค่า อ่า จะเป็นค่าพวก อ่ะ ก็ขออนุญาตถอดเสื้อแขนยาวออกแล้วกันเนาะ มันร้อน อ่ะ ก็คือต้อง ต้อง ต้องบอกอย่างนี้ว่าสำหรับน้องๆคนไหนที่อยู่หกสี่หกห้าหรือที่กำลังที่จะเข้าเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ย อ่า หอพักในเนี่ยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะแนะนำเลยนะสำหรับคนที่อยากจะช่วยพ่อแม่ลดภาระเนาะ ก็คือไอเนี้ยห้องพัดลมที่ที่หอในที่จะอยู่นะ ห้องพัดลมเนี่ยจะประมาณ สามพันห้าร้อย ห้องแอร์จะเป็น สี่พันห้าร้อย รวมค่าบำรุงเนี่ย ค่าบำรุงรักษาหรือค่าประกันนะทุกคน ก็คือเขาจะคิดเพิ่ม หนึ่งพัน บาท ก็คือเป็น สี่พัน ห้าพันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย ห้าพันห้าร้อย อะไรประมาณนี้ ประตูลมพัดทุกคนมันยังไม่ได้ล็อกปิดไว้เฉยๆอ่ะ ก็คือมันอยากจะบอกว่ามันเป็นทางเลือกอีกทางนึงที่ประหยัดอะเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปอยู่หอนอกใช่ปะต้องจ่ายถ้าอยู่หอที่ค่อนข้างที่ต้องจ่ายหนักหน่อย ก็เดือนละไปละ สามพัน สองพัน สามพัน ใช่ปะอันนี้ก็คือเทอมละ เทอมละ สามพันห้าร้อย ที่ต้องจ่ายประจำนะ ถ้าเกิดว่าอยู่หอพัดลม แต่ว่า แต่ว่าถ้าเป็นห้องแอร์ก็จะเป็น สี่พันห้าร้อย โอเคปะอืม สำหรับวันนี้ก็พาทุกคนทัวร์หมดแล้วแหละเท่าที่จะทัวร์ได้คิดว่าก็พาดูทุกซอกทุกมุมแล้วมั้ง อืม ครบหมดแล้วละมั้ง ก็คือก็ก็อยากจะบอกว่าแนะนำมาเนาะให้มาอยู่มันน่ารักอะ่ะ พี่ๆในหอก็น่ารักอยู่แบบเป็นกันเองอ่ะดูอยู่แบบครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนาะครอบครัวกันเก่ามา น้องๆคนไหนที่จะเข้ามาเรียนในราชภัฏแล้วกันขอแบบว่าพูดเนาะก็เข้ามาเป็นครอบครัวกันเก่าด้วยกันมันก็มันโอเคอะทุกคนมันรู้สึกรู้สึกว่าไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่ามันไม่คุ้มอะไรอะ มันมีมันมีดีมีแต่ดีกับดีเนาะ มันเป็นหอใหม่ด้วยแหละมันมันน่าอยู่ก็อยากจะเชิญเชิญชวนทุกคนเนาะเข้ามาอยู่ด้วยกันโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะบ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูอ่าถ้าเข้ามาดูแล้วถ้าเป็นประโยชน์กับใครหรือน้องคนไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยเด้อบ๊ายบาย